พี่น้องปลาหลาดน้อยครับผม นี่ กุ้งมีอยู่บักหอย บ่หันก็ได้ปลาหลาดตัวหนึงครับผมวันนี้ก็ตัวหนึง ปลาหลาดน้อย ตัวคือปลาลดแล้วครับผมพี่น้อง กุ้งก็มีอยู่บ่หลาย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ครับวันนี้มาสางงาไผ่เลยพี่น้อง สางงาไผ่ออก มันนั่น ลงไป ทาง สวนผู้อื่นพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดโค่นน้ำครับ มาเฮ็ดโค่นน้ำเพราะว่าเราจะได้ดักปลา ก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะพี่น้องก็สิมา วิธีการเฮ็ดครับวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับท่านใดที่ บ่ท่านได้รู้จักเนาะครับว่าโค่นในที่นี้ก็คือมัดเหรอพี่น้องมัด ทางภาษาอีสานเฮาเนาะโค่น คือข้าวต้มโค่นแล้วครับพี่น้องข้าวต้มมัด อันนี้ให้ โค่นเฮาก็คือ มัดไม้ร่วมกัน เพื่อว่าเฮาจะดักกุ้งดักปลาครับผมดักกุ้งดักปลา ส่วนมาก ผู้เฒ่าสมัยโบราณเพิ่นจะเอาไม้นอดมันบ่ก่อเสาดิ
ไม่ขาม
ไม้ขามครับไม้ขามไม้นอดละที่เพิ่นเอาส่วนมากไม้ขามครับ แต่ว่านี่ก็ ไม้ไผ่ก็ได้อยู่พี่น้อง คือ ตัดไผ่ลงหลายๆนี่พี่น้องอยู่สวนไผ่นี่ เฮาก็ มันหกพี่น้องมันละหกกองกันหลายๆนี่ก็เลยจะ ตัดนี่ตัดแล้วก็สิมัดร่วมกันเป็น โคน ก็เอาไปลงไปไว้แล้วครับ3อันแต่ก็สิพยายามให้พี่น้องเบิ่งกันว่า มันสิเข้าดีบ่ครับ ไม้แห้งนี่คือ ที่แรกมันจะฟูน้ำนี่พี่น้องเราต้อง เฮ็ดให้มันจม ถ่วงน้ำหนักไว้จัก3มื้อครับ3มื้อ4มื้อครับมันจะจมครับนอกนั้นเราก็ มัดไว้กับพื้นเลยให้มันป่าเข้ากุ้งเข้าครับ วิธีการเอาก็คือกันกับบังโคนล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะวิธีการเฮ็ดนะครับ เอาครับพี่น้อง เราตัดไม้ เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยต้องมัดเขาคัก
เราตัดไม้เรียบร้อยแล้วเอากรรไกรหรือเอามีดสับก็ได้พี่น้อง มีดสับก็ได้ให้มันเป็น ก็ซ้ำๆกันเลยพี่น้องมันก็บ่ได้วัดหรอกว่า มันจะยาวจะสั้นส่ำใดครับ
บุญรอดออกมาแม่
<laughs> บุญรอดจะลงไปเฮ็ดโคนน้ำติ มันขึ้นบุญรอด ขวดจิรีด มื้อนี้เว้นบุญรอดก็สิ
อย่ามัดเข้าแน่นคักหลายปลามันสิบ่เข้าได้
เอา เนี่ยพี่น้องวิธีการปกติแล้วก็จะเอาเชือกแล้วพี่น้องแต่ว่านี่ก็เอามีลวดมันหลาย <laughs> ก็เอาลวด น้ำแน่กะว่า ลวดเข้าสนิมเราก็จะเปลี่ยนเป็นเชือกแล้วพี่น้อง เชือกก็เอาอยู่ครับเอาเป็น ไปมัดไว้ มัด ใส่กับ เครือกับหยังไว้ อันนี้มันก็จะจมมันจะฟูไว้พี่น้องก็ต้องท่วงไว้ก่อนจัก3 มื้อ นี่พี่น้อง ครับเป็นโค่นนึงครับ ปลากับกุ้งมันจะเข้าไปในนี่แหละ ครับเดี๋ยวเขาจังไปยามมั้งครับ เพราะว่า ก็มันจะมีไม้แห้งกับไม้ นี่ไม้แห้งครับกับไม้เป็นผมเฮ็ดไปแล้วไม้เป็นไม้ที่เขาจะเลื่อยลงครับ เอาไปเบิ่งว่ามันสิจักมือมันสิจมน้ำ ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นไม้เพิ่งตัดลงครับ มันหกพี่น้องคันเฮาสิเอาเฮ็ด บ่เกียนจังซี่นี่หก บ่มีหม่องสิไว้เลยล่ะ ตัดลง ทดสอบเบิ่งว่าระหว่างไม้แห้งกับไม้เป็นกับไม้ดิบนี่อันใดมันสิเข้าดีกว่ากันครับ อันนี้ก็คือครั้งแรก ของไม้เป็น อันเว้าเรื่องอัน จมน้ำนี่คือสิบ่จมดอก เอาแต่ละบุญรอด
<laughs> เอิ้นหาคน
บุญรอดเอาออกมาสวนน้ำเถอะพี่น้องเถอะล่ะ นี่ ให้มันกินนั่น
เนียงเต็มแล้ว
กินแมง <laughs> กินที่ไส้เดือนพี่น้อง ไส้เดือนกำลังอ้วน
น้องน่ารัก อย่าไปตอดมดเด้อมันสิตอดปากเจ้าเด้นั่น
เอานี่แหละล่ะ แต่ว่าบ่ทันเงียบปานใด จักหน่อยกัน
ใบเพิ่นสิเน่า
<laughs> ฟูน้ำแท้แล้วนี่ ต้องให้มันแห้งจักหน่อย ใบมันหล่น ต้องให้ใบมันหล่น บุญรอดจากไปน้ำติ ไปเรียนน้ำติบุญรอด เอาพี่น้อง อันนี้ก็จะ บ่เรียบร้อยปานใดเดี๋ยวจะหนีบออก ครับหนีบออกก็เป็นได้ โค่นไม่เป็นพี่น้อง มันไปถึงน้ำแต่ว่าบักหอยนี่เพียบเลยล่ะ คิดว่าไปทดสอบบ้างครับผม นี่พี่น้อง เอามาลงสิมันก็ฟูสิแหละพี่น้องเฮาต้องทวงลงให้มันได้จัก3คืน4คืนครับผมมันจังสิฟูมันจังสิจม บ่ผิด ครับนี่ผมก็สิมายาม อันที่เอาใส่ลงไว้แล้ว ว่าสิหมานบ่ครับผม <laughs> บักหอย <laughs> โอ้บักหอยไหมพี่น้อง เพียบเลยเพิ่นน่ะ บักหอยหลายขนาดเลย โอ้ทุลักทุเลเลยพี่น้องเอาผู้เดียวนี่ สาวไอรีบ่ลงมา พี่น้องเอาลงได้ประมาณอาทิตย์แล้วครับผม เอาลงได้ประมาณอาทิตย์ นี่พี่น้องผลงาน ครับปลา ลดปลาหลาดน้อยพี่น้องนี่ ปลาหลาดน้อย โอ้ยพี่น้องบักหอย กุ้งก็มีอยู่ครับผม กุ้งก็มีอยู่นี่ตัวหนึ่ง สองสามสี่ พี่น้องบักหอย <laughs> เอาเดี๋ยวจะเอาเบิดก่อนปล่อยตะป่าครับผม ปูก็มี <laughs> นี่พี่น้องโคนผลงานของโคนครับผม พี่น้องปลาหลาดน้อยครับผม นี่ เอาผู้เดียวมันทุลักทุเลพี่น้อง บักหอย เริ่มจะรวมแล้ว บ่เอาเบิดดอกพี่น้องบักหอย ครับ กุ้งก็มีอยู่บักหอย บ่หันก็ได้ปลาหลาดตัวหนึงครับผมวันนี้ก็ตัวหนึง ปลาหลาดน้อย ตัวคือปลาลดแล้วครับผมพี่น้อง กุ้งก็มีอยู่บ่หลาย <laughs> มันตื้นโพดพี่น้องเอาต้องเอาไปลึกๆอันนี้คือเอาทดสอบเบิ่งว่า มันจะได้ผลบ่เนาะครับเนาะ ครับใบไม้ไผ่ครับผมอันนี้ ปกติแล้วเพิ่นก็เอาไม้ขาม ครับไม้ขามเฮ็ด ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับแต่ว่าปอกหอยหลายอีหลี <laughs> เอาบังที่สองครับอันบ่แม่น ขวนที่สอง ครับโอ้ได้ปอกหอยหลายเลยพี่น้อง อันนี้ พี่น้อง อันนี้จะอยู่เลิกกระมูครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> นี่บ่ บักหอยหลายอยู่ มันจะ ป่าว่ามีบ่ บักหอยหลายพี่น้อง บักหอยได้ต้มพอดีละ ไป ให้เป็นต้มพอดีละบักหอย นี่กุ้งพี่น้อง ครับข้อดีของมันก็ มันบ่หกสวนเฮา <laughs> แต่ว่าเว้าเรื่องเขาดีบ่คือไม้ขามครับ ไม้ขามมันจะดีกว่า โคนไม้ขามครับ ปลาเขาดีกว่า อันไม้ไผ่นี่ คือสูตรใหม่ล่ะพี่น้องสูตรใหม่ เฮ็ดออกจากสวน ครับเฮ็ดออกจากสวน ก็ได้อยู่ ผลงานอาจจะบ่เป๊ะๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เอาครับพี่น้อง ก็ ถือว่าใช้ได้ครับผมแต่ว่าอยากให้ดีนี่ต้องเอาไม้ขามพี่น้อง เอาไม้ขามครับผม ทางผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น สมัยเก่าเพิ่นเอาไม้ขามครับผม อันนี้คือที่เอาเฮ็ดนี่ก็คือว่าเฮ็ดออกจากสวนนี่ครับ เฮ็ดออกจากสวนบ่ให้มันหก ครับก็ พริกแพง กับพริกแพงไม่พริกแพงดอกก็คือว่า ตัด แหนงไผ่ล่ะครับพี่น้องแหนงไผ่เฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิประสบผลสำเร็จบ่ครับ ก็ พอได้อยู่ครับส่วนมากมันบ่ค่อย อันนี้คือผมเฮ็ดไว้จ่อๆครับผมเฮ็ดไว้จ่อๆ คันเฮ็ดก็ดีก็คือเอาไป มัดไปท่วงลงหม่องใด น้ำมันให้ห่างกว่านี้ละอันนี้คนละฝั่งพี่น้องคนละสวน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีเวลาว่างเดี๋ยวจะเอาไปย้ายนำห่างๆกันเนี่ยครับอันนี้มันไกลกันโพดไกลกันโพดครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเป็นประโยชน์จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง สำหรับ โคนกับโคนไม้ไผ่ โคนแหนงไผ่ครับผม ส่วนมาก เอาจังใดก็ฝาก พี่น้องไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ